ป้าอ้อมนะคะ วันนี้ลุงโลทำอะไรเนี่ยกินดูพุงดูพุงลุงโลนะคะ กินข้าวไม่ได้กิน กินอาหารวันนี้ไม่ได้กินในโต๊ะอาหารนะคะ มานั่งกินหน้าคอมพิวเตอร์นี่นะ ดูทีวีนะคะ What food you eat today? A lot of food here. Pie. What pie this one?
Steak and kidney pie.
Pie.
Steak and kidney pie.
Steak kidney pie.
Yes, that's beef steak and kidneys.
What this one? Onion.
Onion rings,
Onion ring.
potatoes and mixed vegetables.
อร่อยไหมเนี่ย Good, delicious.
Yeah.
Good food.
Good food, yes.
Good ไม่ good ก็ดูกรุณาดูนะคะว่า พุงขนาดนี้ <laughs> อาหารเย็น อาหารเย็นมื้ออาหารเย็นง่าย ๆ กับฝีมือป้าอ้อมนะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปประชุมต่อนะคะกับลุงโรอยู่ง่ายกินง่ายพุงใหญ่นะคะ มื้อเย็นเวลาไม่มีใครเราก็นั่งกินหน้าทีวีเนี่ยนะคะ กินไปดูทีวีไป <laughs> Say hello. Say hello.
Bye bye.
<laughs> ดูลุงโลไปอย่างเดียววันนี้ Onion wing.
Onion rings.
It's good one. I look like.
Yeah.
Delicious, delicious. อยู่เมืองนอกก็อยู่ง่ายๆ กินง่าย ๆ เนี่ยแหละค่ะ อาหารเมืองนอก This a pie from England. England food.
English food.
English food.
Steak and kidney pie.
อันนี้พายเนี่ย English food แล้วก็ English food ก็มีfish and chip and pie and roast
Roast beef.
Roast beef, roast pork ตระกูล roast คนอังกฤษก็จะชอบเอาอาหารอื่นประเทศอื่นมากิน เขาก็ชอบกินอาหารอินเดีย ชอบกินอาหารอิตาลี ชอบแต่อาหารของประเทศอังกฤษจริงๆ ก็จะมีเนี่ยแหละพาย แล้วก็fish and chips แล้วก็roast ทั้งหลายนะเป็นของอังกฤษแท้ๆ นอกจากนั้นถ้ามันเป็นอาหารประเทศอื่นก็ของประเทศอื่น แต่คนอังกฤษเอามาทำกินนะคะ อันนี้ก็เป็นของคนอังกฤษนะคะก็แค่นี้นะคะกับเมนูง่ายๆของลุงโร Say bye bye กันนะ
Bye.